สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็อยู่กับ Judie นะคะ วันนี้ Judie มีสมาร์ทโฟน gaming มาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ดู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  เครื่องนี้เลย ก็เครื่องนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Lenovo Legion Phone Dule นะคะ ก็เดี๋ยว Judie มาแกะกล่องเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะแกะกล่องเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูเลยนะคะ เริ่มเลย จะลำบากหน่อยเพราะว่า Judie ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปบนโต๊ะอ่ะดีถ่ายบนหน้าจอ stream ที่ Judie stream ทุกวันนี่แกะออกมานี่กล่องกล่องนี้กล่องนี้อืมอืมอืม มา จะแกะให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนฟังเสียงดีอุ้ยมันเป็นมันแบบมันเป็นกล่องแบบสาม ให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็เปิดเปิดตรงนี้ก่อนจ้ะมันเป็นสามแง่งอย่างนี้ใช่ไหมเราเปิดออกมาปุ๊บมันจะเขียนว่านี่ Legion นะคะ นี่แล้วก็เปิดมาก็ <laughs> รู้ไหมว่าครั้งแรก Judie รู้สึกไง Judie รู้สึกว่าเฮ้ยเขาลืมปิดมือถือหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย คือเขาเปิดเขาลืมปิดมือถือหรือเปล่าวะเปิดเครื่องออกมาแล้วแบบเออมีเสียงมีเสียงชัว <laughs> ก็ เกิดอาการสงสัยก็หยิบมือถือขึ้นมาดู หยิบมือถือแบบมีการเปิดฟังด้วยนะคือหยิบมือถือขึ้นมาดูค่ะ Judie Judie ก็หยิบมือถือมือถือขึ้นมาดูก่อนเลยก็หยิบมือถือเครื่องนี้นี่นี่นี่มือถืออุ้ยมีไฟข้างหลังด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเก๋ๆเห็นปะเห็นปะคือ Judie เปิดเครื่องมาแล้วไงไฟข้างหลังจะกระพริบกระพริบคือมันเท่มากๆมันออกมาออกแบบมาแบบ gaming อ่ะมันออกแบบมาผมแบบเกมคอเกมอ่ะคอเกมเลยอ่ะสำหรับคนที่แบบสายเกมมือถืออ่ะซึ่ง Judie ก็ หนึ่งในนั้นค่ะนี่เนี่ยเนี่ย Judie ก็แบบอืม มือถือแบบมีเสียงได้ไงอะไรเงี้ยตอนที่เปิดเกเปิดเปิดกล่องตอนนั้นอ่ะคือมือถือมันแบตหมด Judie ก็งงเอาแล้วเสียงมาจากไหนวะก็เลยแบบลองเอามือถือออกดูนะคะแล้วก็ <laughs> แล้วก็เล่นกล่อง <laughs> เล่นกล่องอีกรอบนึงนี่นี่เอามือถือออกไปแล้วแล้วก็เล่นกล่องอีกรอบนึง เอ้ย <laughs> คือแบบแค่เปิดกล่องออกมาก็รู้สึกแบบตกใจแล้วอะแบบอุ้ยคุณทำกล่องคุณทำกล่องออกมาแบบ มีลูกเล่นด้วยอะมีลูกเล่นแบบทำให้เราแบบ เกิดความสงสัยเอ้ยมันมีเสียงจากไหนวะเสียงมันมาจากไหนแล้วแบบเสียงมันจะหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าวางทิ้งนานๆแล้วเสียงมันจะหายหรือเปล่าทุกวันนี้ Judie ก็ยังสงสัยอยู่นะว่าระบบเสียงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนคือน่าจะอยู่ใต้ข้างใต้กล่องคือมันเนี่ยมันมันไม่สามารถทำอะไรกับกล่องได้แล้วเว้ยนอกจากเอาเอาแบบอุปกรณ์ข้างในออกมาแต่ Judie ก็ยังไม่ได้รื้อนะกลัวพัง <laughs> กลัวพัง ก็คือระบบเสียงน่าจะอยู่ในนี้ แต่ Judie ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะมีวันแบบถ่านหมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ อืม ก็โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ก็เอามือถือออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้าง เอ้ยแต่ก่อนอื่นนะคะ นี่มันมี มันมีเอ่อหัวชาร์จมาให้นะ อันอันเบลเลอร์เลย <laughs> อันเบลเลอร์เลยค่ะ หัวชาร์จ ก็เป็นแบบ fast charge นะคะ ชาร์จเร็วมาก มี มีเอ่อมี Type C เสียบสองรูเนี่ย Judie ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาออกแบบยังไงให้สองรู ออกแบบมายังไงทำไมมีสองรูนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้แบบไปอ่านรายละเอียดมากมาย แต่รู้คร่าวๆมาว่า มือถือเครื่องเนี้ย มือถือเครื่องเนี้ยมีแบต มีแบตสองก้อนอยู่ในเครื่องซ้ายขวา แล้วก็ที่สำคัญนะแบตแบตสองก้อนไม่พอนะคะ ก้อนละ สองพันห้าร้อย แอมป์นะคะ ก็คือแบบโอ้โหจะอึดไปไหนเนี่ย อึดมากจ้ะแม่ มาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ก็แกะออกมานะแล้วนี่ แกะออกมานี่นี่อันนี้เป็นที่วางโทรศัพท์ที่รองที่รองโทรศัพท์นี่วางอันนี้ก็เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออคู่มือคู่มือ คู่มือนะคะ แล้วก็มีที่เจาะซิมนะคะ มีคู่มือ รู้สึกว่าข้างในจะมีแจ็ค มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ แจ็คเอาไว้ต่อหูฟังนะคะ เป็น Type C แล้วก็เสียบไว้ดูข้างหลังไว้เสียบแจ็คนี้มีแถมมาให้นะจ๊ะแล้วก็คู่มือหนึ่งเล่มนะคะ เห็นปะ เห็นปะคู่มือเนี่ย แล้วก็มีแถมมีแถมเคสด้วย คือคือแบบ คือแบบ ไม่ต้องไปหาซื้อเคสนะคะ มีเคสแถมมาให้ แล้วก็เคสเป็นรูปทรงแบบเก๋ๆ เก๋ไก่มาก แจ๊นี่เห็นไหมเห็นไหมทำไมต้องมาเทียบกับหน้าด้วย <laughs> เป็นเครื่องสำอางเหรอ เปล่าไม่ใช่ ก็จะให้ดูไง นี่นี่นี่ให้ดู ดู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  สายตา เฮ้ย <laughs> ไม่เกี่ยวนี่ค่ะเคสแถมมาให้ โอเค Judie เก็บก่อน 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 ขี้เกียจมาเก็บตอนหลังเลยรีวิวไปด้วย เออ แกะของไปด้วย เก็บไปด้วย แกะให้ดูด้วย เก็บด้วย เออ อย่างแรกก็ชอบเนาะ ลูกเล่น ลูกเล่น ลูก ลูกเล่นของกล่องอะ เออ ชอบ คือแบบเปิดครั้งแรกคือสงสัยอะ สงสัยว่า เอ๊ะ เสียงอะไร อะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ แล้วนี่ก็เป็นสายชาร์จ เอ๊ะ ไม่ใช่สายชาร์จ สายชาร์จอยู่นี่ นี่สายชาร์จนะคะ ส่วนตัวนี้เอาไว้สายเอาไว้ต่อจอ ต่อเข้ากับจอนะ จอทีวีหรือจอคอมก็ได้นะคะ นี่ที่มันมี ที่มันมีแบบว่าตัวต่อให้ เห็นไหม มีมาให้ไม่ต้องไปซื้อ มีแถมมาให้แล้ว นี่ นี่นี่ทุกคน Judie ว่าระบบเสียงมันต้องอยู่หลังตรงเนี้ย แต่เชื่อไหมว่ามัน มันแกะออกไม่ได้แล้ว มันแกะออกไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวพัง เดี๋ยวของเขาพัง <laughs> เดี๋ยวของเขาพังนะ ก็เอาแกะแค่นี้ก่อน ในกล่องก็คร่าวๆก็มีเท่านี้เนาะ มี มีหัวชาร์จให้ มีสายชาร์จ มีสายต่อจะเข้าจอคอมนะคะ แล้วก็มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เออ เล่นสองรอบเลย แจ็คเอาไว้เสียบหูต่อหูฟัง เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีหูฟังมาให้อ่ะ อืม ไม่มีหูฟังมาให้นะคะ ก็ไม่มีหูฟังมาให้ โอ้ยไปซีเรียสค่ะ โอ้โห มือถือรุ่นใหม่ๆเขาตัดออกตัดออกตัดออกหมดแล้ว <laughs> แต่ก็คือ ก็คือเราไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นค่ะ เพราะว่ารู้ไหมทำไมเขายังไม่มีหูฟังมาให้ รู้ป่ะ รู้ป่ะว่าทำไมเขาถึงไม่มีหูฟังมาให้ Judie หาที่วางกล่องก่อน ฮัลโหล วางไว้ตรงนี้ได้ไหม นี่ วางไว้ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ โลโก้ไม่ชัด เดี๋ยวก่อน <laughs> คือเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนงงไงว่า Judie แม่งรีวิวอะไรวะ ซึบ นี่ชัดวางไว้ตรงนี้เลยตรงอก <laughs> รู้ไหมว่าทำไมเขาไม่มีลำโพงมาให้ เพราะว่า เอ้ยไม่มีลำโพง ไม่มีลำโพง <laughs> โทรศัพท์บ้าอะไรไม่มีลำโพง Judie บอกว่ารู้ไหมทำไมเขาไม่มีไม่มีหูฟังมาให้เขาบอกว่าเขาจะโชว์โชว์ลงเรื่องลำโพงของเขาค่ะนี่ จอจอหน้าจอนี่ไม่ได้ติดฟิล์มมาเป็นรอยนิ้วมือนิดนึง <laughs> ก็นี่ค่ะลำโพงสองสองฝั่ง surround มากลำโพงสองฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเปิด เดี๋ยวจะลอง test เสียงให้ฟังนะคะ ก็ตรงไหนอีก มาดูมาดูดีไซน์ก่อนแล้วกันเนาะก็ดีไซน์ข้างหลังนะคะ นี่ เห็นป่ะ มีคำโลโก้ Legion Legion ตรงนี้ด้วยนี่ Legion Legion นะคะ แล้วก็มีโลโก้ตรงกลาง มีไฟ ไฟมันจะ เดี๋ยว Judie ต้องเปิดจอก่อนเนี่ย ไฟมันจะกระพริบ ถ้าสมมติว่า Judie เปิดจออยู่ปุ๊บ นี่เห็นไหมไฟข้างหลังติด สวย แล้วแบบว่าข้างหลังมันออกมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Judie ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่มันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราเริ่มแบบสลับจอเงี้ยมันก็จะมีแสงเงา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 เป็นสีแดง คือสวยมาก คือมันเท่อะมันเท่มาก มันเท่สุดๆ <laughs> มันเท่จริงๆนะ แล้วก็มาสัมผัสนะคะ สัมผัสของวัสดุ ตรงเนี้ย คือความรู้สึกแรกอะ หนัก หนัก เป็นมือถือที่หนัก อาจจะด้วยด้วยวัสดุของเขา แล้วก็แบบสิ่งที่เขาให้มานะคะ หยัดแบตสองก้อนก็เท่าไหร่แล้วอะเออ หนัก หนักอยู่นะสำหรับ Judie ว่า หนักอยู่นะ ไม่หนักมากเลย <laughs> มีการไปหยิบมือถือ ไปหยิบมือถือตัวเองมาลองวัดน้ำหนักดู อืม ก็ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ ก็ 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 ประมาณก็ไซส์มือถือก็น้ำหนักมือถืออะค่ะ วัดอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย Judie ไปเอาตาชั่งมาชั่งเลยดีกว่าไหม Judie มีนะ Judie มีนะ เฮ้ย ไม่ต้องหรอก <laughs> ก็ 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 ก็โอเคอะไม่ได้แบบหนักอะไรขนาดนั้น ก็ ก็เท่า ก็มือถือเครื่องอื่นก็หนักเหมือนกันเลย <laughs> ก็มันเป็นสมาร์ทโฟน gaming อ่ะทุกคนมาลองพูดถึงเรื่องสัมผัสดีกว่า ตรงนี้มันจะแบบใสๆ ลื่นๆ เหนียวๆ หนืดๆ นะคะเนี่ย ลื่นๆ หนืดๆ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าออกแบบมาให้มันแบบ เนี่ย ได้ยินเสียงไหม ความรู้สึกมันเพื่อบอกมาออกแบบมาให้แบบเราจับถนัดมือ ไม่ให้มันลื่นตกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ โอ้ พอดีมือมาก เป็นโทรศัพท์ที่ออกแบบมาพอดีมือมากๆ เขาบอกว่าออกแบบมาเฉพาะคอเกมเลยนะ สำหรับคนเล่นเกมสายเล่นเกมมือถืออ่ะ ก็คือเครื่องนี้ตอบโจทย์เลยเขาว่างั้นนะ Judie แบนข้อมูลมา โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ เอ้ย จอ จอเนี่ยเต็มเลยนะคะ Judie ให้ดูยังไงดี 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 เดี๋ยวเปิด เปิดหน้าเว็บแล้วกัน เปิดหน้าเว็บ เปิดหน้าเว็บ เออ ระบบปฏิบัติการเป็น Android นะคะ นี่ เห็นปะ เต็มจอเลยอ่ะ เห็นไหมจอ คือมีขอบแค่ข้างบนนิดหน่อยแบบเป็นลำโพงอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยว เปิดเลยแล้วกัน เปิด เปิดเสียงให้ฟัง เรามาลองเทสเสียงกันดีกว่า เปิดเสียงอะไรดีอะ อืม เปิดอะไรดี เปิดเพลงไม่ได้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เอาอะไรดีอ่ะ เปิดไอ้นี่ดีกว่า คลิป คลิป คลิปมือถือตัวเนี้ยแหละ ดีไหม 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 ดีดีดี Lenovo Legion นี่ Legion Phone Dule นี่ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดคลิป Lenovo เลยนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้แล้วกัน Judie เปิดเสียงให้ฟัง ข้ามแอดก่อน เสียง อุ้ยระบบสั่นด้วยทุกคน อู้ อันนี้เปิดสุด
Gaming สมาร์ทโฟนที่รองรับการใช้งานแบบแนวนอนแบบนี้นะคะ มีแบต สอง ก้อน ห้าพัน มิลลิแอมป์ heat pipe สอง ข้อ Type C ต่อได้ สอง ข้าง ชาร์จได้
อ่าให้ฟังเสียงคร่าวๆ เป็นไง
Dual.
เป็นไง ให้ฟังเสียงคร่าวๆ คือแบบเออดีมาก เสียงคือเขา surround จริงอ่ะ เออไม่ต้องให้หูฟังมาหรอก <laughs> แค่ลำโพงก็ดีแล้วอ่ะ แค่ลำโพงที่เขาให้มาก็ดีแล้วอ่ะ ทุกคน แล้วแบบไวมากเลยอ่ะ ไม่อืดไม่ช้าไม่ยืดไม่ยาดอ่ะ อืม ก็ Judie พูดคร่าวๆแล้วเนาะ ให้รู้ให้ฟังให้ฟังเกี่ยวกับ เอ่อ ดีไซน์ภายนอกแล้วก็คร่าวๆ หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ค่ะ แบบ ลื่นมากไม่เบลอแน่นอน ไว นี่เห็นไหม เห็นปะ แบบไว หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ระบบสัมผัสก็ไวมากนะคะ ไม่อืดอาด เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ perfect เครื่องหนึ่งเลยนะคะ เครื่องหนึ่งเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยว Judie ลองไป test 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 เล่นเกมให้ดูนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ Judie จะ test เล่นเกมให้ดู แล้วก็จะ test ถ่ายรูปให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง ถ่ายวิดีโอด้วย อืม เดี๋ยวจะลองดู test ถ่ายวิดีโอให้ดูหมดเลยนะคะ แล้วจะเอามาให้ดูว่าเป็นยังไง เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยว Judie ก็จะมา test เล่นเกมให้ดูนะคะ นี่ เพิ่มเสียง เนี่ย
รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง โอ้เสียง เสียงดังมาก เสียงแบบ ดังฟังชัดมากค่ะ So, what you're trying to say is that you fell here from another world? โอ้ภาพสวยมากทุกคนดูสิ โอ้ Judie รู้สึกว่า เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟน gaming ที่ภาพ ภาพสวยมาก หมายถึงแบบจอแสดงผลน่ะแสดงออกมาให้ภาพดูสวยมากค่ะ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย สวยไหม เหมือนดูการ์ตูนเลยอะแต่ที่จริงอันนี้เป็นเกมนะคะ สวยมากเลยอะ จับถนัดมือมากๆดูสิทุกคนดูภาพสิ
How many years ago was it? I don't know.
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะลองบังคับดู
But I intend to find out.
นะคะ เดี๋ยวรอ
After I awoke, I was all alone.
ไททัน จบสักแป๊บนึง
Right up until I met you two months ago.
จะลองกด บังคับให้ดู
Yeah, Paimon really owes you for that.
สวยมากเลยอ่ะ
Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide.
รู้สึกชอบ อ่ะรู้สึกชอบค่ะ
We should head off.
รู้สึกชอบ
Let's get going.
ชอบมาก นี่เดี๋ยวเราจะได้บังคับแล้ว นี่สอนบังคับ นี่หมุนจะ โอ้โห ซูม นี่สอนบังคับค่ะ โอ้โห ทุกคนดูสิ stamina หมด เดี๋ยวเราลองไปต่อสู้ดู โห หุย คือแบบว่า คือทำออกมาดีมากเลยค่ะ คือแบบ <laughs> พูดไม่ได้อะบอกไม่ถูก เป็น เป็นถ้าถ้า Judie ถ้า Judie ต้องแบบเล่นเกมในมือถือ Judie จะเลือกเครื่องนี้ค่ะ เลือกเครื่องนี้จริงๆ คือดีมาก เฮ้ย แบบทำออกมาดีมากเลยทั้งการควบคุมนะคะ ความรู้สึกในการเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ ดูสิ ไม่มีกระตุก ไม่มีแบบสะดุดเลย
The path ends here.
จะดูหนัง
Guess we'll just have to climb.
จะเล่นเกม จะฟังเพลงได้หมดอ่ะ
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
นี่
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the Seven.
โอเค ทุกคนก็อันนี้เป็นคร่าวๆการเล่นเกมคร่าวๆนะคะ
Which of the seven are you looking for exactly?
การควบคุมแล้วก็จอแสดงผลคร่าวๆเนาะ ก็เดี๋ยวระบบต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะ โอเค อันนี้ก็คือวิดีโอนะคะ อืม อู้ซูมก่อนซูม ค่ะ ก็จบไปในแบบการรีวิวแบบฉบับย่อๆของ Judie นะคะ ก็คร่าวๆระบบต่างๆที่ Judie เล่นให้ดูนะคะ ส่วนตัว Judie ชอบนะ ชอบมาก ถ้า Judie ต้องเลือกมือถือไว้เล่นเกมสักเครื่องหนึ่ง Judie จะเลือกอันนี้แน่นอนค่ะ ก็เครื่องนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ สองหมื่นสามพัน สามพัน กว่าบาทเนาะ ก็ไปหาข้อมูลข่าวสารได้เลย หาซื้อได้ที่ ที่โอ้ย Judie เห็นหลายที่มากเลยนะ ที่จิ๊บก็ได้ค่ะ เจ ไอ บี ก็ได้เนาะ แล้วก็ตาม ศูนย์การค้าชั้นนำทั่วไปเลย นี่ ชอบชอบแล้วก็อีกอย่างนะ ที่ชอบที่สุดก็คือประทับใจก็คือ ระบบปฏิบัติการ แนวแบบเขาออกแบบมาแบบแนวนอนอะเออ แนวนอนเอาไว้สำหรับเล่นเกมดูหนัง อะไรอย่างเงี้ย คือแบบชอบมากๆอะ มันเต็มเต็มจงเต็มจอดีชอบชอบค่ะ ส่วนตัวชอบแล้วก็ในเรื่องระบบสั่นสะเทือนเล่นเกมไปสั่นกดอะไรเงี้ยค่ะ สั่นแล้วก็ระบบลำโพงดีดีไปหมดเลยอะทุกอย่างดีลื่นไวทุกอย่างชอบส่วนตัวชอบค่ะ ชอบชอบอยากจะได้สักเครื่องนึงเหลือเกิน ก็ยังไงก็ฝากฝากไว้ด้วยนะคะ Lenovo Legion Phone Dule นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Judie ด้วยนะคะ Judie TV ไปแล้วนะ วันนี้ขอตัวไปเล่นก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ